ทางมาถึงคู่เอกของรายการแล้วนะครับ เป็นการป้องกันแชมป์ WBA PABA รุ่นซูเปอร์ฟลายเวท 115 ปอนด์ เพชรบางบอนก่อกิจยิมนะครับ นักชกนักมวยไทยมีชื่อจริงว่าการุณจารุเพียรเลอร์อายุ 29 ปี เป็นชาวเขตบางบอนกรุงเทพมหานครนะครับ อดีตก็เป็นแชมป์มาหลายเส้นแล้วนะครับตั้งแต่แชมป์ราชดำเนินแชมป์พาบาแชมป์ WBO เอเชีย แชมป์ WBC เอเชียนะครับ ส่วนประวัติของนักมวยอินโดนีเซียเชิญคุณสาชัยครับ
สำหรับคีชางคิมนี่ไม่ใช่มวยเกาหลีเลยนะครับแต่ว่าเป็นมวยอินโดนีเซียซึ่งเป็นลูกครึ่งจีนครับอยู่ที่จาการ์ตานะครับก็ผ่านการชกมา ชนะ 13 นะครับแพ้ 2 เสมอ 1 นะครับแล้วก็เป็นนักชกที่เรียกว่า มาแรงทีเดียวครับตอนนี้ขึ้นมาวันนี้มาเจอกับเพชรบางบอนนะครับ ย้ำอีกครั้งว่านี่เป็นมวยอินโดนะครับไม่ใช่เกาหลีว่าเกาหลีแพ้เราไปแล้วครับ แพ้วุฒิชัยไปแล้วนะครับ
ก็เป็นหนึ่งในความหวังใหม่ของก่อเกตกรุ๊ปนะครับเพชรบางบอน ปีนี้ 29 นะครับ ถ้าน็อกได้ก็มีรางวัลพิเศษครับจากยาน้ำตรา ยาน้ำมะกรูดตาหมอวิวัฒน์นะครับ
ครับ
เป็นคุณอาของเพชรบางบอนครับ 10,000 บาท
ก็ปีนี้นะครับเป็นปีที่ 14 แล้วนะครับที่คุณก่อเกียรติพนิชยารมณ์มาจัดศึกมวยโลก มหกรรมมวยโลกที่วัดบ้านไร่นะครับ ฉลองวันเกิดหลวงพ่อคูณแล้วก็ปีหน้าก็จะครบ 15 ปีเลยคงจัดยิ่งใหญ่กว่านี้แน่นอนนะครับ ถือว่าเป็นเรียกว่าเป็นเกียรติมากครับสำหรับทางด้านก่อเกียรติก็ได้รับความไว้วางใจ ปีนี้ 14 ปีแล้วครับ โอ้โห
พยายามเน้นลำตัวก่อนนะ นวดไปก่อน ยกแรกนี่ 5,000 นะครับจากครัวคุณสาหร่ายถ้ายกแรกไม่ได้ยกต่อๆไป 3,000 ครับ
โดยคุณอมรินทร์พรประธานนะครับ ก็ไปทุกที่ที่มีมวยนะครับโดยเฉพาะกับทีมงานก่อเกียรติกรุ๊ป เป็นกำลังใจให้กับนักมวยนะครับรางวัลพิเศษ ในห้างเสือ11ตัววันนี้ไม่มานะครับ
ครับ
แต่ก็โทรมาส่งแรงใจมาเชียร์นักมวยไทยครับ
ก็มีตัวแทนในห้างเต่ามานะคุณสุรเชษฐ์แล้วก็คุณเจริญ
ครับ
เป็นตัวแทนมา
ดูครับจังหวะ มาสวยครับโอ้โห มาเน่ เจ้าแก๊ปกับเพชรบางบอนรองแชมป์โลก3สถาบันเลยนะครับ WBC WBO WBA ครับ ตอนนี้เลือกชิงในทุกสถาบันแล้วครับ คีชางคิมก็ไม่เบานะครับแหมเข้าออกไว
ดูหน้าตาเนี่ยทั้งคู่นี่ออกไปทางเกาหลีออกไปทางญี่ปุ่นนะครับ <laughs> หน้าตาคล้ายๆกัน
ผิวขาวนะจริงๆแล้วก็ เป็นนักชกเชื้อสายจีนทั้งคู่
ใช่ครับ
ครับ
นะครับเพียงเพราะ พ่อของเพชรบางบอนก็เป็นคนไทยเชื้อสายจีน ดูจังหวะภาพช้าครับยกที่ผ่านมา โดนเข้าไปหลายหมัดครับแต่ยังเฉยๆอยู่นะครับวันนี้ขอบคุณบริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัดยาดมตราโป๊ยเซียนเป็นยาสามัญประจำบ้านแผนโบราณนะครับใช้ดมใช้ทาในหลอดเดียวกันพิมเสนน้ำตราโป๊ยเซียนกลิ่นหอมเย็นเป็นยาแผนโบราณเช่นเดียวกันนะครับขอบคุณกรรมการผู้จัดการบริษัทแสงสุริยะฉัตร 2002 จำกัดบริษัทแกรนด์แอนด์แกรนด์สปอร์ตกรุ๊ปจำกัดซูโฟติกจำหน่ายเครื่องสำรองไฟฟ้ามาตรฐานอุตสาหกรรมป้องกันไฟฟ้าดับไฟตกไฟกระชากนะครับไฟเกินโทรได้ที่ 02 186 3010 ซูโฟติกจัดจำหน่ายในสปป.ลาวแล้วนะครับโดยบริษัทวันเทรดดิ้งโดยคุณสมศักดิ์บุญกิติพรบริหารงานในสปป.ลาวนะครับโทร 250630 ครับ
นะครับยก2เริ่มครับเพชรบางบอนปรับแผนใหม่ครับ ยกนี้เดินลุย หวังจะ ต่อยเอาใจแฟนๆด้วยนะครับ ก็มีข่าวว่าในช่วงต้นปีหน้าครับจะชิงแชมป์โลก มีเพชรบางบอนมีนรสิงห์มีไผ่ผาลบนะครับสามฐานเสือรุ่นที่2โอ้โห ทั้งลำตัวทั้งใบหน้าครับเป็นไฟต์ที่19ในการชกอาชีพของเพชรบางบอนนะครับ18 ครั้งที่ผ่านมาก็ชนะ 12 แพ้ 5 เสมอ 1 นะครับ โอ้โหอัดลำตัวครับอัดลำตัวครับวันนี้เน้นเป้าใหญ่เป็นพิเศษครับ มีเทรนเนอร์ทั้งไทยและก็ทั้งญี่ปุ่นผสมผสานกันนะครับคมพยัคฆ์กับ
ครับ
ชิโนครับเซจิชิโนดะ
มาดูนะครับโอ้โหฟอร์มเพชรบางบอนครับเทรนเนอร์ทั้งเซจิชิโมดะนะครับญี่ปุ่นแล้วก็คมพยัคฆ์นะครับ ดูครับโอ้โหดูขึ้นนะครับโอ้โหนี่แต่คีชางคิมก็ถือว่าสุดยอดครับ โอ้โหสู้ตลอด โอ้ยบวกกันแม่เจ้าแก๊ปครับเดินเบียดโอ้โหมาชุดครับ แม่แฟนๆชื่นชอบมาชุดของเจ้าแก๊ปมากครับเพชรบางบอน มีการปรับฟอร์มนะครับเพิ่มฟอร์มมาใหม่ โดยเทรนเนอร์ญี่ปุ่นและไทยครับสองประสาน
แล้วต่อยได้หลากหลายขึ้นนะครับคุณสารชัย
ครับ
คือปกติเพชรบางบอนนี่เป็นมวยชกเชิงรับนะครับถนัดในการชกตั้งรับใช้ IQ ใช้มันสมองครับ แต่ช่วงหลังๆครับปรับแผนโอ้โหนี่ครับ ฉายเป็นชุดเลยครับ ออกหมัด 1 2อัดลำตัวอ้าวลงไปกองแล้วครับ
โอ้
โอ้โหครับ
โห
กรรมการนาวากาโทวันชัยผ่องศรีนับครับดูว่าจะลุกไม่ลุกครับ
ดูความดุครับลุกไหมครับ
ลุกขึ้นมาครับคุณสารชัยอ้าว
อ้าวยังลุกขึ้นมา
ลุกขึ้นมานาทีทองฝังเพชรครับเพชรบางบอนเจ้าแก๊ป
อ้าว
จะเช็คบินได้หรือเปล่าครับยกที่2อัดลำตัวอีกชุดหนึ่ง คีซางคิมไหวไม่ไหวครับพี่น้องไหวไม่ไหวครับช่วงท้ายแล้วครับ
โอ้ ไหวไหมครับ
กรรมการวันชัยจ้องกรรมการวันชัยจ้องแล้วครับ ถ้าไม่ตอบโต้ในมีโอกาสยุติการชกครับหมดเวลาก่อนครับหมดยกก่อน
โอ้โห รอดครับรอดคุณสุนนท์
ดูจังหวะภาพช้าครับโดนลำตัวโอ้โห โดนเยอะนะครับชิชางคิม ขอขอบคุณปูนอินทรีครับมิตซูบิชิไททัน บริษัทปูนซีเมนต์นครหลวงจำกัดนะครับขอบคุณบริษัทห้างขายาตราเสือ11ตัวยากระแสเส้นตราหัวเสือบริษัทฟอร์สมาร์ทเซอร์วิสจำกัดมหาชนเจ้าของสินค้าบุญเติมตู้เติมเงินออนไลน์นะครับขอบคุณห้างพิชัยกิจที่กับกรรมการผู้จัดการเจริญสุขเภสัชหุ้นซิลจำกัดลูกชิ้นโกฮับเมืองทองตราเรือสามลำนะครับและขอบคุณปุ๋ยแทนคุณครับ
ครับยก3ดูต่อครับ เดินลุยหนักขึ้นครับเพชรบางบอน หวังจะเช็คบิลให้ได้ครับเพราะว่ามีข่าวดีออกมาแล้วครับทางเสียโก้ บอกว่าไม่เกิน6 เดือนครับ ไม่เกินมีนาคมปีหน้าครับ
ฮะ
ได้ชิงแชมป์โลกแน่นอนทั้ง3สถาบันเลยนะครับ
โอ้โห ตอนนี้เจ้าแก๊ปต้องโชว์ฟอร์มไว้สุดๆไปเลยครับ และที่มีกระแสเรียกร้องมามากก็คืออยากเห็นเทิดศักดิ์กับสลิโดล้างตากันอีกครั้งนะครับ คุณก่อเกียรติก็บอกว่า พร้อมจัดดึงมาชกเมืองไทยครับคู่นี้ ถ้าท่านสุวัฒน์นะครับ ถ้าท่านสุวัฒน์ช่วยก็จัดได้ครับเทิดศักดิ์สลิโดคู่มวยดูเดือดแห่งปีนะครับ
ครับ ก็ไม่แน่นะครับอาจจะมาจัดที่วัดบ้านไร่ก็เป็นไปได้สูงเลยนะครับคุณสารชัย
ฮะ ครับ
ครับ
เพราะว่าชาวโคราชนี่ชอบมวยครับ
พูดถึงที่วัดบ้านไร่นะครับเราสร้างแชมป์โลกมาหลายคนแล้วนะคุณสุนนท์นะ
ใช่ครับ
เอาดูครับบนเวทีเพชรบางบอนจะเก็บได้ไหมยกนี้
โอ้โหแฟนๆมวยเร่งเร้าอยากจะเห็นน็อกเอาท์ครับเพชรบางบอนเดินลุยอีก แม่ปกติเราไม่เห็นเพชรบางบอนเจ้าแกโหดแบบนี้นะครับ โอ้โหอัดไปชุดหนึ่ง นักชกอินโดนีเซียก็ วนไป รอบเวทีเลยนะครับ อยู่ที่มุมอับออกได้ไม่ได้ กรรมการนาวากาโทวันชัยผ่องศรีจ้องแล้วครับ
อ้าว
โอ้โห
ต้อง
เรียบร้อยเรียบร้อย
รอรับรางวัลพิเศษกันครับ ไปพักสักครู่ครับเดี๋ยวกลับมาใหม่ครับ
มาชมช็อตเด็ดของเพชรบางบอนครับ วันนี้ปรับแผนตั้งแต่ยก2ครับยกแรกก็ ชกเกมรับครับจากนั้นมาก็รัวเป็นชุดเลยจนกรรมการวันชัยผ่องศรีต้องโบกมือ bye bye ไปเลยนะครับ bye bye ปูนปูนเลยนะครับยก3ครับเพชรบางบอนป้องกันแชมป์ได้อย่าง เด็ดขาดสวยสดงดงาม วันที่8พฤศจิกายนครับก็จะมีคิวการชกอีกครั้งหนึ่งนะครับเพชรบางบอน
ครับ
บนเวทีพร้อมแล้วนะครับเชิญอาจารย์บัญชาเชิญครับอาจารย์ครับ
ท่านผู้ชมครับกลับมาบนเวทีครับ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะครับที่นานๆจะได้เห็นเพชรบางบอนนะครับ เอาชนะเทคนิคน็อกเอาท์คู่ต่อสู้นะครับอย่างสวยสดงดงามครับ กรรมการวันชัยผ่องศรีนะครับชูมือโอกาสเรียนเชิญพระท่านสุวัสดิ์ครับเรียนเชิญครับท่านพลตำรวจตรีมากพันธ์ครับร่วมกันคาดเข็มขัดแชมป์ให้กับ เพชรบางบอนก่อเกียรติยิมครับ วันนี้จบเร็วเกินกว่าที่คิดครับ จบเร็วมากเลยทีเดียวนะครับนี่คือความสำเร็จอีกก้าวหนึ่งครับเราคอยติดตามว่าเพชรบางบอนจะได้มีโอกาสชิงแชมป์โลกเมื่อไรนะครับ